ทำไมบางคนเริ่มจากศูนย์แต่กลายเป็นคนรวยได้จริง คำตอบไม่ใช่แค่โชค หรือบ้านรวยมาตั้งแต่เกิด แต่มาอยู่ที่นิสัยทางการเงินเล็กๆ ที่ทำต่อเนื่องทุกวัน ใครก็ลอกสูตรนี้ได้ ถ้าคุณเริ่มตอนนี้มาดูกันว่า สิบ นิสัยที่คนรวยทั่วโลกทำเหมือนกัน คืออะไร แล้วคุณพร้อมจะทำตามหรือยัง
ข้อที่ หนึ่ง ใช้เงินน้อยกว่าที่หาได้ คนรวยส่วนใหญ่ใช้จ่ายไม่เกินกำลัง พยายามเก็บออมส่วนต่าง ไม่ใช้เงินหมดไปกับของที่ไม่จำเป็น เพื่อให้เหลือเงินไปลงทุนต่อ ข้อที่ สอง จ่ายให้ตัวเองก่อน pay yourself first เมื่อได้เงินคนรวยจะหักเก็บหรือหักลงทุนก่อนใช้จ่ายเรื่องอื่น เพื่อให้มั่นใจว่าเงินจะงอกเงยไม่รั่วไหลไปหมด ข้อที่ สาม ลงทุนอย่างต่อเนื่อง พวกเขาไม่เก็บเงินไว้เฉยๆ แต่หาวิธีต่อยอด เช่น กองทุน หุ้น อสังหาริมทรัพย์ หรือธุรกิจเพื่อให้เงินทำงานแทนเวลา ข้อที่ สี่ เรียนรู้เรื่องการเงินตลอดเวลา อ่านหนังสือ ฟังพอดแคสต์ ดูคอร์สการเงิน หาแนวทางใหม่ๆ อัปเดตความรู้เพื่อปรับตัวตามสถานการณ์เศรษฐกิจ ข้อ ห้า กระจายความเสี่ยง ไม่ทุ่มหมดหน้าตักกับสิ่งเดียว รู้จักกระจายเงินลงทุนในหลายสินทรัพย์ ลดโอกาสเสียหายหากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ข้อที่ หก ติดตามรายรับรายจ่ายอย่างจริงจัง คนรวยมักมีระบบจัดการเงินส่วนตัว ทำบัญชีรายรับรายจ่าย เช็คสุขภาพการเงินตัวเองสม่ำเสมอ ข้อที่ เจ็ด สร้างรายได้หลายทาง พวกเขาไม่พึ่งรายได้ทางเดียว เช่น ทำงานประจำแล้วมีธุรกิจเล็กๆ ขายของออนไลน์ ปล่อยเช่าหรือรับจ้างพิเศษเสริม ข้อที่ แปด ใช้หนี้ฉลาด หนี้ที่ก่อให้เกิดสินทรัพย์ หรือหนี้ดี ใช้ให้เกิดประโยชน์ เช่น กู้ซื้อบ้าน ปล่อยเช่า แต่จะเลี่ยงหนี้ฟุ่มเฟือยที่มีแต่ดอกเบี้ยสูง ข้อที่ เก้า เลือกสังคมและเพื่อนร่วมทางที่ดี อยู่กับคนที่มีเป้าหมายคล้ายกัน ช่วยกันเตือน ช่วยกันแชร์โอกาส คนรวยมักอยู่ในเครือข่ายที่แลกเปลี่ยนความรู้ ข้อที่ สิบ ลงมือทำจริง ไม่ผัดวันประกันพรุ่ง คิดแล้วทำทันที เริ่มก่อน แม้จะก้าวเล็กๆ แต่ดีกว่าไม่เริ่มเลย ทำซ้ำจนติดเป็นนิสัย ขอขอบคุณครับที่รับฟังจนจบ